ซึ่งส่วนแผนงานและพัฒนางานประชาสัมพันธ์ได้รับผิดชอบ ซึ่งจะส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย กิจกรรมการประกวดสื่อพื้นบ้านเป็นกิจกรรมตามโครงการประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีของคนในชาติครับสำหรับการประชุมสัมมนาในวันนี้ เน้นการเสริมเนื้อหาในการนำการตลาดมาใช้ในการประชาสัมพันธ์ และการประชาสัมพันธ์แนวใหม่ รูปแบบในการประเมินผลโครงการ การจัดทำการออกแบบสอบถาม การประเมินผล การอบรมในวันนี้ใช้เวลา 2 วันครับ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้รับผิดชอบโครงการ ผู้ประเมินผลโครงการ และก็ผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จำนวน 45 คน วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ได้กล่าวเปิดการประชุมสัมมนาวิเคราะห์และประเมินผลโครงการต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในพื้นที่เขต2ผู้อำนวยการส่วนแผนผู้อำนวยการส่วนข่าว และผู้เข้ารับการสัมมนาทุกท่านครับและก็เรียนท่าน ดร.พิมุขสมชอบวิทยากรที่กรุณาพวกเราวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณส่วนแผนงานนะครับที่ท่านผู้อำนวยการส่วนแผนงานคุณชัยวัฒน์ได้กล่าวรายงานมานะครับได้จัดกิจกรรมที่เป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการมาใช้ในการทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ว่ามาถึงวันนี้แล้วก็ยังพูดอยู่แล้วคิดว่าคงต้องพูดกันมากขึ้นในเรื่องของการว่าการนำหลักการตลาดมาใช้ในการประชาสัมพันธ์นั้นหลายการหาลูกค้าที่หมายความว่าจะต้องมาจ่ายเป็นเงินเป็นอะไรให้กับผู้ผลิตอย่างเดียวนะครับผู้ฟังผู้รับฟัง ผู้ติดตามดูติดตามชมก็เป็นลูกค้าซึ่งก็คงต้องใช้หลักการตลาดและหลักการตลาดก็คงใช้หลักการตลาดสมัยใหม่ก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพราะว่า เราจะต้องก้าวไปกับการพัฒนาทางเทคโนโลยีนะครับที่ก้าวไปไกลมากเพราะว่าพวกเราจะต้องเพราะว่าถ้าหากว่าจะเป็นผู้ตาม สมัยใหม่ก็คงยังไม่ใช่แล้วนะครับ ซึ่งตามที่ท่านผอ.ส่วนแผนงานได้มันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากหน่อยนะครับถ้าหากว่าเป็นการขายตรง